ทุกคนสมมติว่าเราจะเอาโทรศัพท์ไปเทรดกับ Banana นะ ที่มันมีโปรเทรดเครื่องได้นะคะ เราก็โหลดแอปนี้นะคะ Banana Sure Banana Sure นะ อ่า แล้วเราก็กดเข้าไปนะ มันก็จะโชว์เนี่ยมือถือของเราว่าเราสามารถเทรดได้ราคาสูงสุดที่เท่าไหร่นะคะ ตามสภาพ แต่ถ้าเราไปขายเองตามกลุ่มแน่นอนมันได้มากกว่าอยู่แล้ว สองสามพันนะเนาะ ประมาณนั้นนะคะ แต่ก็ถือว่าราคาดีนะ เราก็เทรดราคาตัวเครื่องเดิมเนี่ย แล้วก็ทำการสั่งซื้อเครื่องใหม่นะคะ อาจจะไม่แน่ใจว่าสามารถลดจากโปรได้อีกไหมจากการเทรดแล้วก็ขอเป็นลดโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าตัวนี้ของเราใช้มาสองปี ซื้อเครื่องมา สองหมื่น กว่าบาท ตัวนี้ก็เทรดได้ เจ็ดพันห้าร้อย ถือว่าโอ้หายไปเยอะอยู่นะคะ แต่ถ้ามีรอยบุบรอยหยิบข่วนเขาก็จะหักไปตามสภาพนะ อาจจะเหลือ ห้าพัน หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าคุณไปขายในกลุ่มอ่ะ คุณจะได้ราคาที่ดีกว่านะคะ แต่นี้ก็แล้วแต่คนนะ บางคนเขาก็ไม่ได้ชอบไปขายตามกลุ่มอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เช็คเลขอีมีด้วยนะคะ ได้ตัวเองได้นะ เรียบร้อย